I put the new four G's on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath. Cause I got it out the streets. I keep a hundred racks inside my jeans. I remember hitting them all with the whole team. Nine, ain't that's a
กราบสวัสดีครับวันนี้ของผม This GPS นะครับอยู่กับผมโฟกัส
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผมกัปตัน ดิ จี เอส วันนี้อยู่กับผมกับเพื่อนๆอีกสี่คนสุดน่ารัก เอ่อ
สาม
เอ่ออะไรอีกคนหนึ่งมาจากไหนอะเออใช่ไหมเถอะ
สาม
ไม่รวมไม่รวมมึงไม่รวมมึงไม่รวมมึง
หนึ่งนั่นหนึ่งใครอืมมีผมมีกัต
เลย yeah I'm
มีฟุก เออช่างมันเถอะ
มีตาไอตาเยอะ
แล้วก็ไอตาแล้วกูเห็นไอ้ฟุกมีสี่ตาเออช่างมันเถอะ
เยี่ยม
yeah I'm a man.
ตอนนี้เรา อยู่กับ map ที่มีชื่อว่าดา Backroom ใช่ปะ
Oh, I'm so strong. I'm so strong. Oh, I'm I'm strong.
อืม
I have muscle big big muscle.
เอ อนายใช่แหละโอเคถ้าเราผมเพื่อนผมนั้นรอมานานเป็นสิบนาทีแล้วเพื่อนผมยังอยากเล่นมากก็เข้ากันเลยดีกว่า
เออ
กินแล้วสามสิบนะ
ไปเข้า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  มานี่ก่อน
เอ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วกูเข้ามาแล้วไหนดูดิ
โอ้โหไอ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 คนที่น่ากลัวกว่าแบ็ค
นาวีแบ็กนาวีแบ็กนาวี
เฮ้ยกูชามนาวีตัวสี
ว่า
แบ็กนาวี
ดำ
ไม่หนีกูไม่หนีปีศาจหรอกกูหนีกัปตันนี่แหละ
คน
น่ากลัวไหนวะ
ฟังนะเพื่อนตามสูตรแล้วเว้ยทุกเกมผีที่กูเล่นมาการแยกการค้นหาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเชื่อกู
ไม่รู้
เอ้ยแต่เมื่อกี้ก่อนที่กูจะเข้าก่อนที่กูจะว้ามาที่นี่กูเห็นคนมีรูปสัญลักษณ์ผู้สร้างอยู่ด้วยอะเอ้ยว้ายดำไอ้เจ้า
เราจะรอดง่าย กูเองว่ะ
เอ้ย
เพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกู
ตก เอ้ย
เพื่อนมึงแล้วทำไมมึงต้องหนีด้วยอ่ะ
ทำไม ทำไมเพื่อนกูมันดู
วิ่ง
ทำไมเพื่อนกูดูแยงแยงจังวะทำไมเพื่อนกูมันดูแยงแยง
ทำไมมันดูแบบหงิกหงิกเลยอ่ะ
เฮ้ยเลือก
ไม่ต้องห่วงเว้ยเพื่อน
เซลเทบูบอย
การแยกกันหาเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เฮ้ยไอ้ปาน
จากประสบการณ์
ล้าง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 
เกมผี
มันมาแล้ว
เอ้ยไอ้เฮบูบอยอีกแล้ว
เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยอะตรงนี้มี
แล้วคือเราหาอะไรเนี่ยเราหาประตูเหรอ
กูไม่ทราบ แต่ใช่กูเหมือนจะเจอ safe กูเหมือนจะเจอ
ไม่ต้องห่วงเว้ยเพื่อน
safe zone ทำไมโตกูสูงจังวะเนี่ย
เพื่อนกูกูกูพาเพื่อนมาหา
เออมันเข้าไม่ได้หรอกมั้ง
โอ้ โอ้
นี่กล้องวงจรปิด
โอ้ no
อ้าวไปไหนกันแล้วอ่ะ
โอ้ no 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 โอ้ it is come มันตามไอมา help me please help me ไอใครก็ได้อย่าเดินไปตรงนั้นนะ
อ้าวแล้วเราก็เจอมันเนี่ยนะ
ตรงไหนวะ
โอ้โอ้นาวีอ้าวไอ้นี่วะ
เนี่ยมึงไม่มึงไม่ได้เลยอ่ะมึงไม่น่าใส่ชุดนี้เลย
ไม่แปลกที่เห็น
no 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 come come we
<laughs>
อ่าอ่าอ่า
หนี
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
หนี
แค่นี้เราอยู่ในนี้เราก็รอดแล้วเราเราอยู่ในนี้เราก็รอดแล้วเชื่อกูปีศาจมันไม่มันจะไม่เข้าห้อง
ทางตัน ทางตันนะ
อันนกลัว
แบบนี้หรอก
I'm กลัวไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น come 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 protect
แล้วแล้วสิ่งที่เราต้องทำคืออะไร ในในด่านแรกวะ
attack me
Coming soon
ไอ้น้องเขาต้องโหดแล้ว
เราต้องเข้าหลังมันด้วยใช่ไหม
ทำไมต้องเข้าหลังมาด้วย
I
อ่าว
ไม่อะ ของของ
I don't have
อ้า
I'm so strong. Oh yeah, what it is?
อาต มาจะปราบมันเอง
ทำไมความรู้สึกมันเหมือนกับทำไมความรู้สึกกูมันเหมือนกับ
อาต
Oh
ได้ยินเสียงโกคูพันเลอร์
oh oh it come it come it come
ในมุมมองกูตอนนี้แบบกูบอกเลยว่ามุมมองกู
เออ ถอยไอ้เหี้ยถอยถอย
มุมมุม ว้า
บอกแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
ปัด เฮ้ยเลโก้
วิ่งเลย
เลโก้
วิ่งเลย
จริงเลยเป็นเลโก้
กูซิ่งเลยแล้วกูซิ่ง
ทำไมทำไมทำไมเอ้ยหรือว่าตัวกูกูแต่งตัวละครมาสูงวะแต่
แล้วก็
เอา
ความจริงแล้วตัวกูมันเตี้ยแต่ความตอนที่เห็นมันรูปร่างมันเตี้ยแต่ความจริงตัวละครกูสูงอะ โอ้ยมันเฮ้ยมันดักหน้ามันดักหน้า
มึงมาละ กูอยู่ทางออกแล้วอะมาดิ
ก็ออกดิ
ออกทางไหนอะ
กูไม่ทราบกู
ออก
ไม่
ไม่รู้
เกมใช่ไหมเพื่อนออกเกมใช่ไหม
ไม่ มึงมาทางไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่มีรถเข็นน่ะ
ออกแล้ว
มีรถเข็นน่ะ
รถเข็นไอ้เวลาคนเจ็บอะ
รถเข็นมันอยู่ตรงไหนวะ
พูดเหมือนกูพูดเหมือนกูรู้พูดเหมือนกูรู้อ่ะ
แบบแบบแบบ ไอ้ไอ้ไม่ไอ้ไอ้ไอ้ ใครวะ
ไอการนี่หว่า
ใกล้หูมาก
ใกล้เดี๋ยวมันไล่กูอยู่เนี่ยอืมวิ่งเลยไม่กลัวไม่ กลัวอะไร
ใกล้มาก
I don't know where
ทั้งนั้นอ่ะ
มันติดเสาเลยเนี่ย
where are you โอ้เออ
ผมนี่เดินก็ เดิน
no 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 no
โอ้ยมีสอง
นี่ตาม
มีรถเข็นน่ะ
มีมากกว่าหนึ่งตัวเหรอ
ใช่แล้ว
ตามมาตามมา
ฮะ
นั่นแหละเข้าไปนั้นนะเข้าไปนั้นนะเข้าไปนั้น
มันเข้ามาในห้องได้
แล้วก็
ตามมานี่
Help help me
ขวา
เฮ้ยกูเจอแล้วกู
help me where is
เจอแล้วอืมขึ้นบันได
เฮ้ยสองตัว สอง
กูไปรับพวกมึงไหมมึงอยู่ไหนกันนะเอาเน็ต
อยู่ อ้าวตายห่าคนคนที่ออกได้เน็ตหลุด
เลฟโฟอะ
มันไงอยู่ไหน
เฮ้ยตาตาตาทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่รู้ไม่รู้ไปแล้ว
มึงไปผิดทางอ่ะเพื่อนเอ้ย
เอออ๋อรอ
แต่มันก็มีทางออกนะ
มันไปหาพวกเองแล้วอะ
อ้าวมันอยู่ข้างหลังเลย
วิ่งมาเลยวิ่งห้องขวานะเพื่อนห้องขวา พวกมึงตัวเตี้ยจังเลยอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
กูได้เสียง
มารับมามามารับจุดเกิดมารับจุดเกิด
ไม่ไม่มันอันนี้วนวาร์ปให้ละโอ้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 หัวทิ่มหัวทิ่ม
อ้าว
โอ้
โอ้ยอย่าบอกนะแบบแบบนี้มันต้องวิ่งใช่ไหม
มัน ว้าย
นานไงกูว่าแล้วต้องวิ่งอ่ะวิ่ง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 ไปตูนวิ่งไปตูน
อืมหลบจุก มันจำสแกร์ใส่
Help me
หน้ากู
help me
มันทำมันทำกูตก
โอ้ยที่วิ่งหมด
มันเลยบทเฮียแล้วข้างหลังกูเนี่ย
พี่ครับเงียบๆเลยครับพี่
ที่วิ่งหมดเออ
โอ้ โอ้ โอ้ย
อืดไป
มันตามหลังกูติดติดอ้าตีนกูตีนกูตะคริวกิน
ออกทางไหนอะ
เออต้องออกแล้วอ้าโดน
โอเคเพื่อน โอเคเพื่อนกูยืนมอบเลย
ตีนกูติด
มันมันไม่มีทางออก มันมันไม่มีทางออกอะยืนมอบเลยอะ
เล่น
มันมันต้องวิ่งใหม่อะมันทำไงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงมึงวิ่งมาก่อน
เมื่อกี้คือยืนต้องยังยืนมอบจริงอะ
ไม่พวกมึง ไม่มีความชำนาญเลย
มันมีทางเลี้ยวทางไหนหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีหรือประตูมันเปิดได้ปะ
มึงแน่ใจ มีตัวอะไรตามมาอยู่ปะ
ไอ้ฟุกหน้ามันก็คล้ายๆหน้ามันจริงๆโอ้โห
ไม่ ไอ้ต้นไอ้ไอ้ไอ้ตันแม่งวิ่งน่ากลัวกว่า
เฮ้ยนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ปีนตู้ใช่เปล่าวะ
แล้ว
ไหนเพื่อนไหนไหนไหนทางไหนใช่เหรอปีนตู้เหรอ
ใช่เหรอทำไมกูปีนไม่ได้อ่ะ
เพื่อนปีนตู้เหรอเพื่อน เอ้ยปีนไม่ได้ นึกไปก่อนว่าต้องให้คนใดคนหนึ่งไปเปล่า
ใช่วะ ไปก่อนดิคนนึงอะ
ไอ้กับตามันตัวเล็กแล้วมันไปได้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่มึงเห็นตัวตัวเล็กอ่ะกูเห็นความจริงมันเห็นตัวเล็กความจริงตัวกูแม่งสูงเว้ยมึงเอามึงพวกมึงคลิกตู้ได้ปะคลิกที่ตู้ได้ปะ
ทำอะไรไม่ได้เลยเราเราแบบเราไปทางไหนต่อ
อ๋อนี่ไงเนี่ยลูกศรมันเนี่ย
เออ
เออว่ะ
เฮ้ยฉลาดอืมมันเคยดูคนเล่นมาแล้ว โอ้
โอ้ยติด
ยหัวทีมอีก
เรียบร้อย
โอ้ย
แล้ว
ทำไมทั้งแบบ
โอ้ยจะทะลุไปข้างล่างแล้ว
ทำไมทำไมทุก
เฮ้ยไอ้ต้าอินาซึมะอินาซึมะเป็นความจริงแล้ววะ อัคคีสลาตัน
โอ้โห โอ้
คำคำเอ้ยกูจำได้ด่านนี้
อะไรอันนี้คืออะไรขันโยกคูณ
อะไรอ่ะ
อ้า
เฮ้ยเฮีย
โอ้ตกใจหมด
อืมเหลืองๆแบบนี้กูว่าใช่
เฮียกูเห็นดิ
ชีสเค้ก
เฮ้ยมึงเพื่อนกับมันอะเป็น เอ ซี ที เหมือนกันอะ
วีดวีด วีด
อาจจะดูฟอดีฟีอดีจี
ว ด เป็นไงไม่ฆ่ากูด้วยวีดวีด
มันจำตะแกรงอย่างนี้เหรอ
วีด
มันจำตะแกรงอย่างนี้เลยเหรอมันจำตะแกรงอย่างนี้เลยเหรอโคตรน่ากลัว
วีด วี ด วีด วีด
เอ้ยมันมันมันไม่ได้มีตัวเดียวนะ
วีด
มันไม่ได้มีตัวเดียวนะมันีมี
ว ด ทำไม มึงควรเอาเพื่อนกูเอา
ระวังด้วยนะมันไม่ได้มีตัวเดียวมันมีสองตัวสามตัว
เอามันไม่ กูเพื่อนมันกูเพื่อนมันไม่รอกูเลยไม่รอกู
แต่รอได้ไงล่ะครับคุณพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเดินตามมันก็เดินตามมาแหละ
เอ้าชิบหายแล้วมันตามมาแน่
โอ้โหกูไอ้ตันเอ้ยตกใจหมด
อ้าว กูได้เสียงคน กูได้เสียงคนตาย
อุ้ยกูกดเปิดไม่ทัน มันมีสวิตช์อยู่อีกมันมีอยู่ที่หนึ่งอะสวิตช์อะ
โอเค
กูหล่อนไอ้กัปตันน่ะ
เปิดไม่ทัน
วีด วีด
วีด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  ตายคู่เลยอ๋อ
กูหล่อนไอ้กัปตันอะ
โอ้มึงโอ้มึงน่าโอ้มึงไม่
วิ่งเลย
ตายหมด โอ้โหตาย
ว่าใครว่าใครไปต่อใครไล่ต่อไป ขันโยกอยู่ไหนวะ
ไอ้ตันไอ้ตัน
แต่
อืม
มึงจำ
ว่ามัน
จำตรงที่กูมาได้ปะ
จำได้
นั่นแหละกูอยู่นั้นนะเพื่อน
โอ้ยตกใจมันอยู่ข้างหลังกูอะไรอะ
โอ้มันเดินเอออ๋อรู้แล้วโต๊ะมันมีไว้ทำไมมีไว้อย่างนี้นี่เอง ไปแล้วอีกหนึ่งคน
เอ้ยนี่ไงมันมันข้ามโต๊ะไม่เป็นไงข้ามโต๊ะไม่เป็น
โอ้ ใช่ใช่ใช่ ครับ
Are you sure about that?
เขาไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ยกู
แค่นี้กูแค่นี้วะมันปีนโต๊ะได้ดิวะ
มันทำไมกูมันปีนไม่ได้วะ อ้า
ไอ้โฟหลัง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 ระบาดกูอีกแก
ลบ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  เฮ้ย no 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 no
ขันโยก ขันโยกลงได้หนึ่งอันแล้วหาอีกสองอัน
เฮ้ยแต่มันดักทางเราเลยเหรอฟุก
ไม่มันมีมันมี
โอ้ย
มันมีมันมีมันมีสวิตช์อีกอันหนึ่งอยู่อะ
วิ่งเร็วกว่านี้
ไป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 
วายปีนโต๊ะไม่ได้อ่ะ กระจอก
go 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 ฟุกเจอมันฟุกเราเจอมันเราต้องรีบวิ่งกลับไปที่โต๊ะ
กูเจอสวิตช์แล้วตรงสวิตช์อยู่ตรงนู้นนะโอ้โหแม่ง
ก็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 สับก็ไปสับคันโยกสิอะไรอะอะไรคือการที่เขาขีดหน้าคนกับออกกี้
หลัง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 
ในการเดียวใช่ไหม
เฮ้ยเปิดได้แล้วเหรอเปิดได้แล้วเปิดได้
อืมอืม
เปิดแล้ว
แล้วปาตะประตูเปิดได้แล้วตามมาตามมา
ทางไหนอ่ะ
ตามมาเอ้ยนี่ไงกูเจอใครไม่รู้นักกล้ามแมนเดี๋ยวกูคุยกับมันฮะ ขอพาทางหน่อยนะพี่ขอบคุณครับ
ทางเดิมป่ะ
เออแล้วแล้วเฮ้ยแล้วมันหลบให้ด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงเว้ยเราพวกกัน
ไม่ไม่เรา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 ต้องกลับมาทางแรกก่อนแล้วเราค่อยเดินมันเออนั่นแหละพุก ว่าตรงนี้มีตัวดักตัวหนึ่ง
แล้ว มี
ไหนว่าทางออก
ไม่มันมัน มันมีคนหนึ่งหลงเปล่าเมื่อกี้
มึงมามึงมาเฮ้ยมึงต้องเลี้ยวเลี้ยวทางซ้ายนะไม่ใช่ทางขวา
ไหนว่าทาง อ้าวไหนทางออกวะเพื่อน
อ้าว
มึงเลี้ยวทางซ้ายมึงเลี้ยวทางซ้ายมึงมึงมึง
วกวกวกเจอโจทย์เก่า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 
มันมาแล้ว
ซ้ายไหนอ่ะ
โจทย์เก่าเพื่อนโจทย์เก่าโจทย์เก่ามา
ซ้ายไหนเพื่อน
ไม่ดิตอนมาทางจุดเกิดก็เลี้ยวขวา
กูยัง เดี๋ยวแดกกูล็อกไปแล้ววิ่งเลย
ไอตัวที่มึงเปิดสวิตช์แรกๆอ่ะ
โอ้เพื่อน
มันจะมีช่องช่องช่องอีกช่องหนึ่งอยู่อ่ะ
ไอ้ตันโจทย์เก่ามา
แป๊บนึงกูเจอโจโจทย์กูเจอโจทย์เก่าๆอยู่แป๊บนึง
เขาเก่าเลยเหรอเพื่อน
เอ้ยทางนี้ทางนี้ต้าทางนี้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  หลังหลังหลัง
หลังมึงอ่ะ
อ๋อวิ่งไปแล้ววิ่งกัน
หลัง หลังมา
วิ่งไปแล้วนี่กูกูคุยมึงวิ่งวิ่งมาเลยกูคุยให้อยู่
ตรงมาเลยตรงมาเลย
เอ้ยไม่กลัวเว้ยไปแล้วไปเลย
หลังเอาวิ่งไปตัวเดียว
โอ้ยเกือบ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 โดนแล้ว เกือบโดนตอกแล้วเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนระวังโจทย์โจทย์เก่าทางขวาระวังระวังระวังไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กูคุยเออกูคุยได้นะเดี๋ยวกูคุยให้
ปล่อยไอ้ไม่คุยปล่อยไม่คุยคุยได้
โจทย์เก่าเราโจทย์เก่าโจทย์เก่า
แต่บางที่ตาย
แม่ง entity ด้วยกันไงน้อง เอ้ยห้องนี้มีอะไรวะ
ขอผ่าน
โจทย์เก่าระวัง
ขอผ่านหน่อยพี่ขอบคุณครับ
วิ่งเลย
ขอผ่านหน่อยพี่
สวิตช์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 
สวิตช์ลงแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาแล้วมันไปแล้ว
ไป
<laughs> โดนกูแล้วจังหวะนี้กูก็วิ่งจังหวะนี้กูก็สวน
สวนกันแต่ทาราเลยไอ้ตันวิ่งดิ
ครับแล้วกู
<laughs> จังหวะนี้กูก็สวน
โอ้ยเหี้ยเลย
โอ้ยมันตามตูด
รอด
ไม่ได้แดก
โอ้ยด่านโอ้โอ้โอ้โหทีมอีกแล้วโอ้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 ยไอ้เชมีบอยเบรกแดน
มีคนตาย โอ้โอ้ เอ้ยเอ้ย อ้าว
เฮ้ยตรงนี้จุดเริ่ม
จบแล้วเหรอเอายังเอายัง
เอ้ยนี่
นี่หว่า
ด่านนี้คุณคุณนะเนี่ยเหมือนเคยที่ไหนมาก่อน
ก็หยุดเริ่มไงโอ้ยโอ้อ้าว
โอ้ยอะไรวะ อะ
ห้าม
โอ้ไม่
อะอะ
มองหน้ามันห้ามมองหน้ามัน
อ๋อห้ามมองหน้ามันอ้าวแล้วเราเรากูรอเกิดตรงน้ำเนี่ยนะ ไหนให้กูมองแบบก้มหน้าเหรอ
นั้น นั้นก้มเลย
กูยังไม่เห็นหน้ามันเลย
เออยังไม่เห็นหน้ามันเลย
ก้มเลย อย่ามองในความมืดอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยกูเพิ่งมองเออ
ไม่มันไม่เกี่ยวเลยเว้ยตายยกคนเลยแต่ตายยกคนเพราะว่าเราต้องวิ่งอย่างเดียวเลยเว้ย
ใช่เหรอ
ไม่
อ่ะเนี่ย
มัน
ไม่ไม่ไม่
ความมืดเว้ย
มึงลองก้มดูดิแล้วแบบแบบไม่ไม่มองดิ มันอาจจะเกี่ยวก็ได้
อ๋อห้ามโดนน้ำหรือ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่กูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละมันจะมีรูปอ๋อมันอาจจะใช่วะห้ามโดนน้ำเปล่าวะเออเดี๋ยวกูลองลองไปเหยียบให้ดู ไม่เกี่ยวโดนน้ำไม่เกี่ยวโดนน้ำไม่เกี่ยว
งั้นก็ก้มหน้าเลย
คือมัน
ห้ามมองหน้ามันหรือเปล่า
ไม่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 มันจะมีหน้ามันจะมีหน้ามันขึ้นมาเองมันจะมีหน้ามันขึ้นมานี่นี่
อ๋อห้ามมองจริงด้วย อ้าวแล้วทำไมกูโดน
บอกแล้วห้ามมอง มันจะมีหน้าขึ้นมาแล้วห้ามมอง
เออ
โอ้ย
เออ
คุยกับตันเป็นกิ้งเลย
<laughs>
เฮ้ยไอ้ต้นได้เวลาละไมเคิลแจ็คสัน
เออ
moonwalk
<laughs> ไปเลย
ตื้อตื้อตื้อ
เอ้า
อ๋อ
<laughs> หมุนบล็อกไม่ได้ผล
เรียบร้อยแล้วไมเคิลแจ็คสันก็ไม่ได้ผลกับ
อันนี้คือกูทำยังไงอะ
เอ้ยเอ้ยหรือว่า
ไม่
มึงเลย
ตายคนหรือว่า
แล้วใครมองวะ
หรือว่าตายคนนึงว่าตายทุกคนหรือวะ
เฮ้ยว่าถ้ามึงตายคนหนึ่งแม่งตายหมดทุกคนมองพื้นแล้วไมเคิลแจ็คสันกับกูไม่กระมองกำแพงนะ ไมเคิลแจ็คสันเลย
เอ้า
ไม่ช่วยอะไรเลยเว้ยมองพื้น
เออมัน มันไม่ช่วยเลยเว้ยเอาจริงมันมันมันไม่ช่วยเลยอะ
มองกำแพงดิ
เลิกทำไงอ่ะวิ่งเหรอวิ่งสุดชีวิตเหรอ
ไม่ไม่ลองกูลองกับเดินชิดกำแพงเลย
เฮ้ยกูคิดออกแล้วอ๋อ
ไอ้ยแล้วได้ด้วยนะ วิ่งสุดชีวิตอ่ะ
เนี่ย ไม่
อ๋อ อยู่นิ่ง
อ๋อใช่เหรอ
ใช่เหรอ อ๋ออยู่นิ่งๆเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
แล้วตอนนี้ก็เดินไปกับปกติแล้วมันมาแล้วเราก็
แล้วกูจ้องตาเลย
ตรงนี้กูลงสวิตช์อันนึงแล้วอ่ะ
ๆอยู่นิ่งๆ
มันต้องเป็นงี้ละ แบบอะไรวะ
จุ๊บ อันนั้น
อยู่นิ่ง
อะไรวะไอ
เออว่ะยิงจริงๆด้วย
ไอ อี ไอโอยู
สวัสดีครับพี่
อะ โกโกวาโกชีอะไรสักอย่าง
ๆเฮ้ย
เดี๋ยวอะไรวะ
เฮ้ยน้ำตาลเราไปแกะน้ำตาลเหรอ
โกวา
เออ
<laughs>
โกชีเกียสันตา
สวัสดีครับพี่ ไอ้ตันคุยกับเพื่อนมึงดิ
ไอ้โต๊ะตอบนี่ทำอะไรวะคืออะไรอ่ะ
วิ่งเลย
โต๊ะตอบนี่คืออะไรอ่ะทำไมกูกดแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะ
อะไรอะ
อะไรอะรหัสอะไรอะรหัสอะไรอะเราต้องหารหัสอะ
กูเจอศูนย์
สูตรอะไร
ศูนย์เจอ
เอ้ยนี่
สวัสดีครับพี่
โกโก
เนี่ยเจอเจอเลข
ทำไม
วาโกชี
ศูนย์
ทำไมกัปตันบาร์บอ่ะ
วาบอะไรไม่ได้วาบ
เจอสูตรอะไรอะเราต้องหาสูตรอื่นเราต้องหาเลขอื่นด้วย
เจอเลขศูนย์
เออเจอเจอเลขห้า เฮ้ย อืมจบไม่ทันแม่ฟ
เกือบ เกือบไม่ทั
ัน
เฮ้ย
นเงิน
แม่ฟันเลยเชียวศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์
เออ เจอเลขแปด
ศูนย์ห้าศูนย์แปด ลองลองพิมพ์ที่ศูนย์ห้าศูนย์แปด
นิ่งๆ
ชุบ
อืมตรงหน้ากูเลย
ฟัน อื้อหือฟันเหลืองเชียร์
เหลืองเตอะ
แปรงฟันหน่อยไหมเพื่อน
ศูนย์ห้าศูนย์แปด ไม่ใช่ใช่ป่ะ ก็ต้อง
มันเรียงตามระดับสีหรือเปล่ามันมีสีอยู่อ่ะ
เออมีสีอยู่มีสีอยู่มีสีอยู่
เออเออใช่อ่ะเออดูดิดูดิ
แปดสีเหลืองแปด
แปดเอ้ยเอ้ยมันแปดเอ้ยอะไรเลขเลขสีแดงก่อนหาสีแดงก่อนสีแดงสีอะไร
สีแดงสีน้ำเงินเลขศูนย์แปดสีเหลือง
เอาสีแดงก่อนดิสีแดงสีสีแดงเลขอะไร
กูหาไม่เจอ ไม่รู้อะ
อ๋อสีแดงเล็กเล็กเอออ่ะ
อะไรนะ
ตายคนเดียวไม่เกี่ยวกูสีแดงเลขอะไร
สีแดงเลขอะไรนะ
สีแดงเลข
เลข โฟก
เมื่อกี้เหมือนจะเห็นอยู่นะว่ามันเป็นเลขอะไรวะเมื่อกี้เป็นนึงนะ
แดงเลขห้าแดงเลขห้าแดงห้าแดงห้า
ห้าศูนย์แปดศูนย์เหรอ อ่าเป็นไงมั่วถูกรอมาหนึ่งนะ ต่อเลยนึกนึกว่านึกว่าหัวจะ
ไปแล้วไปเลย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 
ไปไป
นึกว่าหัวจะติดซะแล้ว
โอ้ เฮ้ยด่านนี้ง่ายนะด่านนี้แค่เราไม่รู้เลยว่าเป็นยังไง
ใช่แล้วถ้าเรา
ตอนแรกนึกว่ามันมันไม่ต้องเหมาะโอ้โหจะทะลุลงไปข้างล่างเลย
โอ้ย
โอ้ไม่อะไรเนี่ย
โอ้ยอะไรอ่ะโอ้โหของแถมให้ด้วย
ไม่ฉาย
เลย
อืม
โอ้
ด่าน
อุ้ยสว่าง
โห
เดิม
อยู่นะ
ไฟฉาย
สว่างใช่ได้
ด่านเดิมเพิ่มเติมคือเหมาะด่านเดิมเพิ่มเติมคือเหมาะกับกูในโหมด
ไฟฉายจีนแดง
silent ไอ้น้องอืม
โอ้โห ไอ้กัปตันน่ากลัวกว่าผีอีก
<laughs> เดินเดินนำ
อย่าเดินเลยเพื่อนโอ้มัน
เนี่ย
กัด
น่ากลัวผีเลยแขน
ด่านนี้เหมาะกับกู
เนี่ย
แขนมึงยืดเลยอะ
เพื่อนเพื่อน
ด่านนี้เหมาะกูในโหมด silent ดูกูถือไฟฉายดิ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน
เสียแล้ววะ
วิธีเอาชีวิตรอดจากการเจอผีเว้ย มึงต้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป
แยกกันหา
skinwalker นี่มันนี่มันต้นนี่มันนี่มันตัวที่มันลอกเลียนแบบกูไปนี่วะ
อ้าว เหี้ย
แย่ละแอบไม่ได้วิ่งเท่านั้น มีตีนไหมมึงอะ
หลบมุมเลย
จะวิ่งยังไงก่อนนี่ด้วย
แล้วกูสวนทางอย่างมันน่ะนะ
มึงมีตีนไหมล่ะถามแปลกๆ
ตามกู อ้าว
<laughs> เดี๋ยวโอเคมันไล่มันไล่อยู่เพราะงั้นเราเดินได้ชิวเลย
อ้าวตามกู
เออโฟกโฟกล่อไว้โฟกล่อไว้เดี๋ยวพวกกูจะเป็นคนเล่นเอง
เอ้าหันหลังมาอีกทีมันหาย
โอเคมันไม่มันไม่ไล่มันละอืมกลับแล้ว
มันหายไปแล้ว
อ๋อหรือว่ามันจะมีขีดจำกัดที่มันมาหรือเปล่า
อ่ากูแตก
โอ้มันมีสองตัวโอ้โห
เอ้ย skinwalker ตัวนี้มันก๊อปร่างกูทำไงดีเราควรเราควรเก็บค่าลิขสิทธิ์มาเท่าไหร่ดี
ไม่ต้องห่วงเว้ยกูจะพาทุกคน้รอดตัวเอง
โอ ตามกูแล้วโอ้เยี่ยมเลยสวัสดีครับพี่โอ้โหสูงกับกูอีก
ไอ้โฟกตอนนี้มันไล่มึงอยู่ปะ
ไม่ไล่กู
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
ไล่กูไล่กูแล้วกูก็ไปหาคนที่ทีคือเรียก ที เอ ที ที เอ ที อ่ะ
พี เอ ที
อ้า
อ้าวเจอทางออกแล้ว เจอทางออกแล้วอะ
ก็ออกเลย
เดี๋ยวเข้าไปเลยดิ
มันบอกว่าต้องรอผู้เล่นผู้เล่นทั้งหมด
โอเคเรามันอยู่ทางไหนอะ
ไปทางไหนไปทางไหนวะ
เอ้ยกูเจอแล้ว เปิดไฟฉายดิเออนั่นไงอืมชิล อืมน้ำแดงเฮบู
ดูดูฟอดีฟอดีเจ
อืมเดินตามเลยน้ำแดงเฮบูบอยนี่ทำน้ำแดงเฮบูบอยอร่อยชื่นใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงมือยืดขึ้นไปบนฟ้าวะ
เพิ่งเห็นเหรอ โอ
มึงมึง้
ย
มึงลองถือใหม่ดิกัปตัน
That that my friend
<laughs> กูเต้นเลย
เจอแล้ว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 
มาเลย
อ้าว อ้าวเมื่อกี้อ้าว
อ้าว อ้าวแล้วกูล่ะ
จบแล้ว
อ้าว
จบแล้ว
อ้าว
อ้าวแล้วกูล่ะ
จบแล้ว
จอก
อ๋อเพิ่งวาร์ปเพิ่งวาร์ป
กะ จอก
จบแล้วจบแล้ว
โอ้
นี่เหรอ
กะจอกจังวะ
มึงว่าคลิปมันสั้นไปมึงว่าคลิปเราจะสั้นไปหรือเปล่า
เออ ถ้าสั้นไปก็
โอเคสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมกัปตันดิเพชรกับเพื่อนผมคนเดิมเพราะว่าเซิร์ฟเมื่อกี้นั้นมันน้อยเกินไปนะเดี๋ยวคนดูไม่จุใจ
มัน
แต่ก็นะมันก็ต้องแต่ผมก็ต้องเปลี่ยนชุดนะเพราะว่าชุดเมื่อกี้นั้นมันเซิร์ฟนี่มัน bug อะ กับเพื่อนผมที่กลายเป็นไอ้แดงและนี่ใครเนี่ยกับผมที่เป็นไอ้แดงแล้วก็ปักดำแล้วก็ไอ้คนเดิมเลย
โอ้จบนี้มีคนดูเลยเหรอ
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันดีกว่าแต่เราไม่รอ
ผมก็แค่ชายหนุ่มธรรมดา แล้วผมเป็น introvert
เออไอ introvert นี่อะไรแต่งตัวอย่างงี้วะปกติ introvert ต้องแต่งตัวสไตล์ไอ้แดงข้างหลังอ่ะน่ะ นั่งหน้า
ฮะ
เปลี่ยนไปแหละ
นั่ง
กูเกี่ยวอะไรอ่ะ
นั่งหน้าเลย
นั่งหน้าเลย
เป็นแค่ชายหนุ่ม
มันมันเล่นได้แค่สองมันเล่นได้แค่สองคนเหรอ
โอ้
อ๋อไอโฟกัสมานั่งนี่
ผมแค่ชายหนุ่มธรรมดา
หรือเปล่า
ผม introvert
เอ้ย ลุกดิลุกก่อน
ผมเกลียดสังคมผมต้องการ
อ๋อโอเคดูละโอเคมันอยู่ที่ที่นั่งว่ายาวมานั่งนี่มา
อ๋อนี่ไงที่นั่งยาว
ผม แค่ชายหนุ่มธรรมดา
อ่างงตั้งนานแล้วนี่
ผมไม่ได้ต้องการอะไร
เอ้ยเฮ้ยไอ้ดำไอ้
โอเค
เอ้า
ดำไอ้ดำ
ทำไมเป็นตัวเงี้ย
อ้ายน้องดีเลยไม่มีไอ้ดำอีกแล้ว
ใช่ ผมต้องแยกไปคนเดียวผมเป็นชายหนุ่มธรรมดา
ไหนดูซิวัตถุประสงค์เกมนี้คืออะไร
เก็บขยะ
ไม่เก็บขยะไงเลย
เออยังมันยังไม่บอกอ่ะมันยังไม่บอก object อ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้กูเก็บขยะละ
โอ้ไม่นะ
โอเค
โอ้ไม่นะ
มันจะเป็นเด็กคนดี
ไอ้ต้าจิตอาสาไอ้ต้าจิตอาสามาเร็ว
ผมต้องแยกไปคนเดียว
เอ้ามันออกมาได้ด้วย
ผมต้องแยกไปคนเดียว
ออกมาข้างนอกได้ด้วย
ออกได้ดิ
หยิบ
ผม
อ่าเอ้ยรับโทรรับโทรศัพท์
ไปปะ
รับดิ
โอ้
แปลแปลไม่ออกรับเลย
มึงมึงก็
เอามาห้องน้ำเฉย
โอ้ไม่นะ
เอ้าตันกัปตันทำอะไรอ่ะ
อยู่ข้างในห้องไง
ผมต้องไปคนเดียวเพราะผมเป็นชายหนุ่ม
ทำใส่ยัง
ตลกเห
ธรรมดา
โอ้
รอเนี่ย
เฮ้ยบ่อยบ่อย
get shovel from the shed
ไอ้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 ตันตันบอกให้ตัน
เอ้ยมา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 ห้องข้างในมาห้องข้างในมาเอา มาเอาพวกปลาตามมาตามมาตามมา
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
ตามไม่อยู่ไหนกันนะ
มันจะมีมันมี quest สีเหลืองขึ้นมาเองเห็นปะ
เอ้ยไปอีกทางเปล่าอีกทางไอ้ฟุกผิดทาง
ถูกทางแล้วไงมันมันพากูมานี่
ฟุก มันมีสองทางนะ
ไอ้มันมันต้องหาพวกขุดอะ
ก็พั่วอยู่ อะไรวะ
ฝั่งนู้น
เอ้ยเอ้ยไอ้ต้าเอเลี่ยน are you okay ไอ้ต้า are you okay
อะไรอะ
ที่น่าตกใจ
เว็บ
are you okay are you okay
โอกระสือ
What มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
อะไรคือมันมันจะ
อะไรกัน
นี่ไง
มันเดี๋ยวมันให้เรามันให้เราขึ้นข้างบนหรือเปล่า
ไม่ขึ้นไปทำไมข้างบนเอามาไว้นี่
ก็เควสเฮ้ยใครบังวะเนี่ย
มันเอามาเอา shovel
จะขุด
เราไปขุด
ผมจะขุดหลุมฝังตัวเองเพราะผมเป็นชายหนุ่มธรรมดาที่มีไข่กระป๋อง
เฮ้ยกูเอากูเอาพวกฟาดไอ้ต้าแล้วไปฝังได้ปะ
เออกูคิดเหมือนกันแหละถ้ามึงยังไม่หยุดพูดนะ
ไม่ครับ
กูเริ่มไม่ทนไม่ไหวแล้วเฮียอะไรมันก็ไม่รู้เรื่องหนุ่มชาย
ฝังตัวเอง
โอเค
ธรรมดา
introvert
กูกูขุดหลุมนี้นะมึงไปขุดหลุมอื่น
ขุดกันคนละรู
introvert
โอ้ยอยากคุณหลุมเดียวมึงอะ
ผมจะขุดหลุมฝังตัวเอง
โมยไปขุดคนละหลุมเถอะ
มันไม่มีหลุมอื่นแล้วหลุมอื่นอยู่
ผมเป็นแค่ชายหนุ่มธรรมดา
เออแล้วกูขุดเสร็จแล้วไงต่อ
กูขุดจนเสร็จแล้วอะ
มันมันขุดครบ
แล้วมันให้ทำอะไรอะ
หมดละแล้วไงต่อ
ไม่ขุดมันขุดมันให้เราขุดครบกี่หลุม
ไปหยิบ ไม่มันไปให้ไปหยิบที่ถูพื้นแล้วก็ขัดห้องน้ำ
เอ่อ get a mop clean the bathroom ไปเอาไม้ม็อบ
ให้คุณทำไมอะ
ไปเอาขุดเสร็จปุ๊บก็ไปเอาไม้ม็อบแล้วไปทำความสะอาดห้องนอน
โอ้ไม่นะเดี๋ยวผมทำเอง เพราะว่าผม introvert ผมจะอยู่คนเดียว
เฮ้ยเพื่อนพ่อพร้อมยังวะหลุมหลุมก็พร้อมแล้วอะ
เออกู เออมันมีสามหลุมอ่ะเอามันจะให้มันอยู่หลุมไหนอ่ะ
เอาหลุมกลางแล้วกัน
เอ้ยบ้านหนึ่งไม้ม็อบมันอยู่ห้องนี้หรือเปล่า
ไม่ม็อบมันต้องอยู่ห้องน้ำดิเนี่ยมีเนี่ย
อ๋อเหรอโอเค
ผมจะทำคนเดียวผม introvert ไม่รู้อะช่วงนี้ว่างโอเคทำเสร็จละ
อ้าวเฮียมันกูยังไม่ได้หยิบไม้เลย
กูหยิบมาเว้ย
อุ้ย เอ้ยตัว
ไม่เห็นมี กูเห็นแต่ประตูอะ
ไม่เลยเลย
ใครวะ มานี่
เข้าหาเข้าหาเออบ้านไปอยู่ไหน
อ้าวประตูล็อกเปิดไม่ได้อ้าวโอ้อยู่ๆอยู่ก็กลายเป็น ไอ โอ เค
เมื่อเมื่อไอไอกัดอยู่ไหนอ๋อ
เดี๋ยวกลัวไม้ถูกพื้นทิ่มนะ
เมื่อกี้มันจับเมื่อกี้มัน jump scare นะแต่เมื่อกี้กูเห็นแค่ประตูอะ
เออไม่เห็นเหมือนกันไม่เห็นแต่ประตูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
โอเควางดอกไม้เสร็จแล้วก็
เอาดอกไม้ทำอะไรอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเอาวางดอกไม้หมดให้ครบทุกหลุมเลย
เราต้องวางแบบดอกไม้แบบพันปิพันปุอะไรนะ
ไม่มันจะบอกมึงไหนมันจะไหนไหนมาไหนลองนี่ว่าจะเล่นมุกอะไร
ไม่กูลืมละ ไออินโนสุเกะที่มันวางดอกไม้ไงมันวางแบบโยนอ่ะ วางงั้นแหละดีละ
เออเออเออขาด
มันหมดหมดยังหมดแล้วนี่รับโทรศัพท์แต่ไปเราไปรับโทรศัพท์นี่
เอ้ยอะไร อ๋อก็รั้ว อ๋อโอเคไปรับโทรศัพท์
รับโทรศัพท์
เฮ้ยรอด้วยดิพวกมึงอ่านออกเหรอ
ไม่ไม่มัน
อ่านออกเลย
กูเดินมาเฉย
รอด้วยดิ
กูตกต้นไม้เฮียแม่งแบบต้นไม้มันสี
ไปแล้วเพื่อนมีคนโทรมาแล้วตาม
ไอ้ฟุก
มันเป็น
มึงมีคนเดียวที่ไปออก
มันเป็นสีแดงอะกูกูนึกว่าปีศาจ
สวัสดีตอนเย็นฉันชื่อเจ้าหน้าที่อดัม
สวัสดีตอนเย็นฉันชื่อเจ้าหน้าที่เดียวดำเรา
เราได้รับการรายงานบางอย่างเกี่ยวกับพฤติกรรมแปลกๆ
อะไรแปลกๆไปสุดว่า
เกิดขึ้นมากกว่าโดยสุสาน
เอออยู่แถวๆเก็บอยู่แถวๆหลุมศพ
เราต้องมาถามทุกคำ
What
นั่นหมายความว่า
มันหมายความว่าไงน่ะเมื่อกี้กูแปลไม่ทันน่ะ
เออ
ไม่ไม่ไม่มันมันมันมีภาษาไทยให้แล้ว
รับโทรศัพท์
รับโทรศัพท์อีกแล้ว
อ้าวรับโทรศัพท์อีกแล้วโอ้โหกูเพิ่งเดินมา
เออ ขยันพูดเนาะ
ฉันไม่มีเวลามาก
ฉันไม่มี
ฉันไม่มีเวลาฉันไม่มีเวลามาก
ไม่ควรทำไวๆอย่าไปกับพวกเขาพวกเขา
พวกเขา
อ่าอ่าไฟดับ
ไม่ใช่คนที่เธอ
อ้าวล่าสุดเอเอเลี่ยนแดกไฟบ้านกูแล้ว
เรียบร้อยครับ
ไฟดับ การไฟดับ
อืม turn the power behind the house อยู่ข้างหลังเลย
เปิดเครื่องกลับเบื้องหลังบ้าน
ไปเปิดเครื่องอยู่ข้างหลัง
เดินไปปุ๊บเจออายุเคลากหัวใส่กู
กูแล้วกูก็จะพัวฟาดหน้ามัน
เนี่ยกูจะเอาไม้ม็อกฟาดหน้ามัน
อืม
แล้วกูถือเครื่องเลย
โอเคเรียบร้อยแล้วปะกลับทางเดิม
ล่าสุดเอเลี่ยนมา
นั่น
นั่นเสียงอะไรนั่นเสียง
เพื่อเพื่อกินไฟ
เสียงอะไร
อะไรนะ
ไหนไปดูสิ
เสียงแล้วอ่ะอืม
กูอยู่ไกลนะได้ยินได้ไงอ่ะเสียงไกลเลย
ได้ยินเลยเสียงมันก็มันก็ไม่ได้แบบว่ามีอะไรบังเยอะขนาดนั้น
อะไรวะโอ้ยไอยูเคไอยูเค
ไอ้ไกลเรียก
อ้าวเอาอายุหายไปแล้วเอาเพื่อนอายุหายไปแล้วมันคืออะไรอ่ะ
กูสลบ กูโดนจับ
จับอะไรมึงอยู่ที่เดิม
ที่เดิมเลยกูโดนจับกูโดนอายุเคลักพาตัว
มันโดนเอเลี่ยนวิ่งเข้าหาไอ้ไอ้กัปตันอ่ะ
ไม่ไม่แต่กูยังเห็นไอ้ตันยืนตรงนี้อยู่เลย
ไม่ต้องห่วงกูทำจิตอาสาเก็บขยะอยู่
ว้าอายุเคลักพาตัวกู
อืมก็สู
มันจะงัดหัวกูมันจะโชว์ปักธงอ่าช่วยกูด้วย
ดิว ดิว ดิวดิว ดิว
เปลี่ยนแบต
เพื่อนกูยังอยู่นี่เลยนะ
ดิว
กูได้ ending สองกูโดน ending สองกูโดนเอเลี่ยนจับตัว
ดิวดิวดิว ดิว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 
ทำ ไมอ่ะ
ดิว
เปลี่ยนแบตเขาบอกให้เปลี่ยนแบต
ดิว
ไหนนี่กัดอ๋ออยู่นี่ แล้วไอ้คนหนึ่งอะ ไอ้ต้าตามอยู่ใช่เปล่า
เหมือน ไปต้องลอย
เออเออฟังอยู่
เปิดดิ
เปิดละ
เฮ้ย เห็นใครวิ่งมา
ไหน
ไม่รู้มันเป็นคนวิ่งไปเมื่อกี้
ต่อไปนี่แหละสิ่งที่เราต้องลุ้น
คิดไป อืม
ตรงเนี้ยพอมันมาปุ๊บต้องรีบวิ่งเลย
วิ่งไปไหนอะ
ต้องรีบรีบถอย
เอ้ยต้าไปไหนไอ้ต้าไปไหน
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไป
เราวิ่งไปไหนอะ
เออ เออขบวนไปวิ่งขบวนไปวิ่งขบวนไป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  นั่นอะไรน่ะ
แล้ว แล้วไอ้ต้า
น้อยตา
เออ
แล้วต้องออกไปข้างนอกอีกรอบนะ
กูไม่ตายเพราะกูปิดไฟไงล่ะ
อ้าว
อ๋ออยู่นั่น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 
ใช่เหรอ
ก็กูบอกว่ากูไม่ตาย
เก็บขยะ
อะไร
เผื่อไว้ก่อน
โอ้เอเลี่ยนกินเอเลี่ยนกินขนมด้วยเหรอเนี่ย
ไอ เอเลี่ยนกินอารมณ์ไง
ไปดับอีก
อ้าวไฟฉายไม่ติดเหรอ
เฮ้ยต่อไปนี้เราเราจะเห็นอายุโอเคแบบหน้าเต็มๆเลยเว้ยเขาเปิดหน้า
เฮ้ยเขาเปิดหน้าเหรอ
เออเออมึงไม่ใช่เราดู
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่า ยังไม่เปิดปกติคนปกติยังไม่อายุเคปกติยังไม่เปิดหน้าเหรอหรือเพิ่งเปิดหน้าตอนเนี้ยนะ
เออดู เออมาเปิดหน้าตอนเกมนี้แหละเราดูอายุโอเค
อืม
เดี๋ยวมึงเก็บฐานเสร็จปุ๊บมึงหันหน้าไปข้างหลัง
มันหันไปเอง
<laughs> เฮ้ยห้อยหัวเอ้ยสไปเดอร์แมน
เห็นว่าเพื่อน เชื่อกู
ผี
ไม่ได้เพื่อนเชื่อเชื่อ
โดนแมงมุม โดนแมงมุมกัด
เชื่อเป็นไงเพื่อนเชื่อกูยังว่าว่าว่าเฮ้ยตันเชื่อยังว่าอายุโอเคอะเปิดหน้า
โดนแม โดนเดสปาซิโตกัดกลายเป็น
เพื่อนไอ้เพื่อนมึงจำที่ไอ้เจ้าหน้าที่มันพูดได้ไหม
อ่ะ
ว่าอย่าไปกับพวกเขาอะ
อ่า
มาเขาไงวะ
เพราะว่า quest มันบอกว่าไปกับเจ้าหน้าที่กับอยู่ต่ออะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
อ๋อเออว่าอันนี้มันเจ้าหน้าที่นี่มา ไปไหม
อย่าเลยเพื่อน
อันนี้คืออะไรเขาบอกให้เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเขาให้เราคุยเฉยๆหรือเปล่า
ไม่นะมัน
ออกไป
มันจะเรียกว่าจะออกออกไปกับ
ให้
agent หรือว่าจะอยู่ที่นี่ต่อ
รับโทรศัพท์ เพราะว่ามันไอ้ก่อนที่สัญญาณจะขาดอะไอ้เจ้าหน้าที่มันพูดว่า
ว่า
อย่าไปกับพวกเขาพวกเขาไม่ใช่คนที่เธอ แล้วก็ไปเลยแต่
เออ
ว่าจากการเดาคำตอบจากการดูหนังแนวนี้มานะ มันน่าจะพูดต่อว่าเพราะเขาเป็นคนที่เธอไม่รัก
ก็แม่ง โอ้โหเชี่ยแม่งยิ่งกว่า
โอ้โห
ยิ่งกว่าคณิตศาสตร์อืมคณิตศาสตร์ยังไม่เท่านี้เลยอะมึง
<laughs> อีกคำนวณผมนี่สุดยอดจริงมารับโทรศัพท์เองเพราะไงมันก็แปลให้อยู่แล้ว
You need to trust
คุณต้องเชื่อใจฉันพวกเขากำลังมองอะไรวะมองไม่ทัน
อย่าออกไปข้างนอกไงไอ้น้องมึงก็อยู่ข้างในสิ
โอ้
เทียบ
มันระเบิด
โอ้ย
ระเบิดอยู่ๆรถระเบิด
อย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับ
มาเขาไง
อู้ยานอวกาศอ้า
สายแมง
เอ้ย
อ้าว
กูโดนจับอีกแล้ว
ยานอวกาศ
โชคดีตอนที่กูไม่อยู่
ฉันอยู่ที่ไหน
กูโดนจับอีกแล้วกูกูมาที่นี่อีกแล้วรอบสองแล้วนะเว้ย
กูก็โดนเนี่ยฉันขยับไม่ได้
โอเคต้ามึงโอเคต้านางผีมึงผิดพลาด
ก็คือ
ก็ในหนังผีมันน่าจะบอกว่าภูเขาเพราะว่าเธอเป็นคนที่เธอไม่รัก
โอ้ไม่เกี่ยวอะไรล่ะ
อยู่ๆมันลดระเบิดอะลดระเบิดใส่กู
แย่
คุณถูก
เลย
ว่าใช่แน่เลยเว้ย
รายงานว่าหายตัวไปจากนั้นคุณหายไป
จำได้ป่ะใน Free Fire อ่ะที่มันบอกว่าไอ้ทุกคนที่มาที่เนี่ยไร้ความทรงจำกูว่าน่าจะมาต่อยอดจากไอ้เรื่องนี้แหละ
เป็นไปได้
เนาะอันนี้
ปะ
โดนจับไปแล้วก็ปล่อยมันไปได้จากที่
อันนี้อัน คิดว่าอันนี้น่าจะจบเร็ว
โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะขอแค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันก็ฉากจบก็เหลืออีกฉากจบหนึ่งนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้าเกิดผมไอ้นี่ว่างเดี๋ยวก็มาเก็บตกให้แล้วกัน งั้นเอาเป็นว่าขอแค่นี้ก็ขอ ขอแค่นี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะ งั้นก็ไม่เป็นไรก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไอ้ไอ้นี่ใครเนี่ย
Put the new forties on the G. I got into the bloody bottoms is underneath. Cause I got it out the streets. I keep a hundred racks inside my jeans. I remember hitting them all with the whole team. Now can't answer call cause I'm all.